พี่สาว สาวน้อย พี่สาวคือฮีโร่ของหนู สาวน้อย เธอต้องจำไว้ว่าในโลกนี้ไม่มีฮีโร่ แต่พี่สาวคือฮีโร่ของหนู พี่สาว บนภูเขาน้ำแข็งนี่ไม่มีอะไรอร่อยเลย ถ้าหนูมีโอกาสออกไปยังโลกภายนอก หนูจะกินของอร่อยๆทุกอย่างอย่างแน่นอน ถ้าพี่มีโอกาสลงจากเขา พี่จะช่วยเธอสำรวจเส้นทางก่อน และจะให้รายการอาหารที่อร่อยๆแก่เธอนะ เยี่ยมเลยพี่สาว
อ่า ช่างสวยงาม นี่คือเส้นทางเพื่อเป็นปีศาจสวรรค์ มันขาดพลังงานไปนิดหน่อยจริงด้วย
ผู้อาวุโสใหญ่ ไอ้เฒ่าสารเลว นายจงใจมอบพลังปีศาจให้เธอ และรอจนเธอระเบิดมันออกมาในตอนที่เธอเสียสติ เธอสะสมพลังไว้มากในการกลั่นร่างกายของเผ่าพันธุ์เดียวกัน แต่ตอนนี้นายกลับใส่ค่ายกลลงไปในร่างกายของเธอ เธอทนไม่ไหวอีกแล้ว
จริงเหรอ ฉันใช้เธอในฐานะเครื่องมือที่ใช้แล้วทิ้งเท่านั้น ไม่ต้องห่วง ฉันจะให้เธอได้ตามไปอยู่กับน้องสาวในไม่ช้า
สารเลว
ลมหายใจของเทพแห่งขุนเขา ทำไมลมหายใจของเทพแห่งขุนเขาถึงอยู่ในตัวเธอ เธอไปเจอเทพแห่งขุนเขาที่ไหน
ฉันไม่สนเรื่องนั้น ฉันแค่ต้องการฆ่านายตอนนี้
ฮะ ฆ่าฉันงั้นเหรอ ขี้โม้นัก เธอต้องข้ามศพเราไปก่อน เหลือแค่เธอคนเดียวเท่านั้น ฉันแนะนำให้ยอมแพ้แต่โดยดี เราเห็นเธอเป็นสมาชิกของเผ่าพันธุ์เดียวกัน เรายังพอไว้ชีวิตเธอได้
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ